กราบสวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนนะครับจะพามาอัปเดตสถานะของการรอเงินเยียวยาต่างๆนะครับโครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเข้าเรื่องเลย อันดับแรกนะครับ สถานะที่จะได้เงินสูงสุดถึงโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสถานะนี้ครับ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ สถานะนี้ที่ถ้าใครถ้าท่านไหนเป็นอยู่นะครับ ผมบอกเลยท่านได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมผมถึงกล้าพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคนรู้จักของผม คนข้างเคียงผม เขาขึ้นสถานะในสถานะแบบนี้ปุ๊บนะครับ ภายในประมาณ สาม สองวัน สามวันเนี่ยครับ เขาก็จะมีเงินโอนเข้ามาแล้วนะครับผม ตรงนี้ใครที่เป็นสถานะนี้อยู่ บอกเลยคุณได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ต่อไป สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ผมรู้นะครับว่ามีหลายท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ แล้วเป็นสถานะนี้อยู่ แต่ผมจะบอกเลยครับ โอกาสที่ท่านจะได้เงินอ่ะยังเป็น หกสิบ และก็ สี่สิบ แล้วนะครับผม เพราะอะไรตราบใดที่ท่านยังไม่ได้เมสเสจนะครับ อ่าฮะ มาบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ด้วยกรณีใดๆก็ตามนะครับ ผมขอบอกเลยท่านยังมีโอกาสได้เงินอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอานะครับรายละเอียดนะครับ จากกระทรวงการคลังมาให้ดูนะครับ ว่าท่านไม่ได้ตกหล่นนะครับ แต่ท่านกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่ ดังนั้นท่านยังไม่ได้ที่หมายความว่าท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับ นะครับ อย่างในภาพเห็นไหมครับจำนวนลงทะเบียนอ่ะยี่สิบแปด ล้านคนนะครับออยู่ระหว่างการตรวจสอบเห็นไหมครับอ่าอยู่ขวามือเห็นไหมฮะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ศูนย์จุดหก หกแสนคนนะครับ คือท่านเนี่ยที่อยู่ในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอะนะครับ ก็คือท่านตรวจสอบคือไม่ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครองเฉยๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าท่านโดนตัดสิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์นะครับ เห็นไหมอ่าถ้าไม่ได้ตัดเอ่อถ้าไม่ได้สิทธิ์อะครับ เห็นไหมครับ จะไปอยู่ในเอ่อ สิบจุดหก นะฮะ ล่างสุดเลยขวามือสุดเห็นไหมครับ ถ้าท่านไม่ได้นะครับ ไม่ได้สิทธิ์เนี่ย ท่านจะได้ เอส เอ็ม เอส เลยนะครับผม ดังนั้นท่านที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ อย่าท้อใจอย่าหมดหวัง ท่านอยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่ ไม่ได้ตกหล่นนะครับ ยังไงใจเย็นๆนะฮะ เออภายในอาทิตย์นี้ผมว่าน่าจะรู้ผลแล้ว เพราะว่าวันพุธนี้ก็จะเป็นการปิดลงทะเบียนแล้วนะครับเที่ยงคืนวันพุธนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไปลงทะเบียนซะนะครับผมอ่ายังไงขอให้ท่านที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบใจเย็นๆนะครับ ผมว่าท่านต้องได้เงินแน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นสถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม อย่างที่บอกครับโอกาสของสถานะนี้ยังเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออยู่ที่ท่านกรอกแล้วนะครับ ว่าท่านกรอกเข้าเกณฑ์ระบบ เอ ไอ ตรวจสอบไหม เข้าเกณฑ์ที่จะแบบ สมควรที่จะเยียวยาไหมนะครับผม แต่ผมนะครับผมคิดคิดว่านะครับถ้าท่านกรอกข้อมูลนะครับได้ตรงเป๊ะนะครับ ได้รับผลกระทบจริงนะครับตามหลักเกณฑ์ของ
โอ้ว้าว
เอ ไอ นะครับ
ฮะอ่ะฮะ
อ่า ท่านได้แน่นอนนะครับผมโอกาสคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ผม confirm เลยแล้วก็
ถ้ำด้วยนะครับผม
ผมว่าในอาทิตย์ภายในอาทิตย์นี้ผมว่า
อุ้ยสุดยอด
ประมาณ หก ล้านคนอ่ะที่มานำส่งข้อมูลเพิ่มอะครับ
โอเค
จะได้ message นะครับผมหรือสถานะเปลี่ยนแน่นอน
โอ้ละอองน้ำเป็นเลยครับผม
เพราะว่า
ยอดอะ
วันพุธนี้ก็คือปิดลงทะเบียนแล้วนะครับผมผมว่าท่านก็รัฐบาลเราก็คงอยากจะให้จบๆในเร็ววันแน่นอน
ธรรมชาติจัดให้
จะได้เยียวยาให้เร่งเร็วให้เร็วที่สุดนะครับ
ฮะอ่ะฮะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อน ทุกวันนี้เนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยแทบไม่ได้แล้วนะครับผมเงินทองหายากมากๆนะครับ
ถ้ำด้วยนะครับผม โอ้ยสุดยอด
คือ คือไม่มีตังค์จะกินแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม
แน่
ถ้า รัฐบาลนะครับมาเห็นคลิปของผมนะครับ
โอ้ละอองน้ำเป็นเลยครับผม
ก็ช่วยเร่งรัดด้วยนะครับเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนจริงๆ
สุดยอด ธรรมชาติจัดให้
นะครับผมอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมเอ่อผมเนี่ยก็ไม่ได้หวัง
โอ้ว้าว
เอ่อที่จะมาดิสเครดิตอะไร
ฮะอ่ะฮะ
รัฐบาลใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าต้องเรียนตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ผม
ถ้ำด้วยนะครับผม
ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับและผมขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปผมทุกคนได้เงินนะครับผม ห้าพัน บาทโดยเร็ววันด้วยนะครับผม
โอ้ละอองน้ำเป็นเลยครับผม
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้คลิปของผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผมและผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆอีกนะครับยังไงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยอด ธรรมชาติจัดให้ อ่ะฮะ